แน่นอนว่าการจะทำธุรกิจในช่วงนี้เนี่ยมันต้องหาแนวทางในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงอันนี้สำคัญมากเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาอยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อาค่ะ
แต่ว่าเขาจะมีหลากหลายธุรกิจที่อยู่ในพอร์ต ประเด็นคือเพื่ออะไรเพื่อสร้างรายได้หลากหลายช่องทาง แล้วก็กระจายความเสี่ยงด้วย นั่นก็คือบริษัท เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทยค่ะ ต้องบอกว่าณวันนี้คุณผู้ชมเขาประกาศรุกคืบเลยนะว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่เขาทำเป็น one platform คือรวบรวมอสังหาริมทรัพย์ สาม ประเภทเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน เดี๋ยวพามาดูแนวคิดนะคะว่าเขาเห็นโอกาสอย่างไรรวมถึงไอ้สามเทรนด์ที่ว่า สาม ธุรกิจอสังหาเนี่ยมีอะไรบ้าง ผู้บริหารก็คือคุณธนพลสิริธนชัยค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ ประเทศไทยจำกัดมหาชน เขาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมจะต้องผนึกเอา สาม ธุรกิจเข้ามารวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน เขาบอกว่า หนึ่งละมันช่วยเสริมเรื่องของการเติบโตทำให้บริษัทมีรายได้จากหลากหลายช่องทาง แล้วก็มีรายได้ประจำเพิ่มมากยิ่งขึ้น โอกาสในการเติบโตทางรายได้ที่มั่นคงเนี่ยมันก็มากขึ้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงค่ะทีนี้ที่รวมเอา สาม ธุรกิจเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็นที่อยู่อาศัยเขาเรียกว่าเป็น Fraser Property Home คือมีทั้งแนวราบอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหัวเมืองใหญ่ เอาจริงๆนะธุรกิจนี้มูลค่าสินทรัพย์เนี่ยไม่น้อยนะคะ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ตัวที่สองที่รวมก็คือเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมและ แต่ว่าเขาจะเรียกว่าเป็น Fraser Property Industrial คือครบวงจรเลย แล้ว สาม ก็คือเรื่อง Commercial ค่ะ เป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์นะอย่างเช่น อาคารสำนักงานให้เช่า มี retail มีโรงแรมต่างๆ ที่เราคุ้นชื่อก็อย่างเช่นว่าสามย่านมิตรทาวน์ไปตั้งอยู่แถวอาคาร
อืม
เอฟ วาย ไอ ต่างๆเป็นต้น
ค่ะอืม
เดี๋ยวเราไปฟังแนวคิดของผู้บริหารกันค่ะ
ถ้าเกิด สาม แผนนะครับเราเรียกว่า one two three นะครับปีแรกนะครับ สองหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเราจะสร้าง one platform ก็คือทำยังไงที่จะหลอมนะครับในเรื่องของธุรกิจทั้ง สาม อันนะครับให้ seamless นะครับทำงานแล้วก็เสริมกันได้ ปีที่สองนะครับสองสองศูนย์สองสองเนี่ยเราบอกว่าเราทำยังไงที่จะให้แบรนด์เฟเซอร์นะครับ ทำให้เป็นเป็นเป็นลูกค้าเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจนะครับ towards trusted brand นะครับอันที่สามนะครับ three อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราสามารถที่จะเข้าไปอยู่เรียกว่า หัวใจของลูกค้าได้เกิดเติบโตขึ้นเป็น top three นะครับของแต่ละ asset class นะครับนั่นก็คือ one two three ของแผนธุรกิจ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ง่ายมาก ๆ แค่กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ